อ่าสวัสดีครับ คอนเทนต์ของคลิปนี้นะฮะอาจจะมีความเฉพาะกลุ่มนิดนึงเนาะ อาจจะเป็นเรื่องเฉพาะกลุ่มที่สนใจเรื่องการลงทุนเป็นหลักเนาะ เอ่อ คือผมคิดว่า ในบ้านเราเนี่ยนะครับในหมู่นักลงทุนเนี่ยนะฮะ แนวความคิดอันหนึ่งเนาะที่มันหยั่งรากลึกแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยนะฮะในประเทศไทยเนี่ย ก็คือแนวความคิดเรื่อง value investment ใช่ไหมครับ แล้วกลุ่มของคนที่สนใจหรือว่าบางคนอาจจะถึงขั้นแบบมอง เรื่องนี้เป็นเหมือนศาสนาประจำตัวเลยก็ได้เนี่ย ก็คือคนในกลุ่มรุ่นประมาณผมนี่แหละนะฮะประมาณ Gen X Gen Y ตอนต้นอะไรอย่างเงี้ยนะ จะแบบมี community เนี้ยที่แข็งแรงทีเดียวนะฮะ แต่ว่าผมมีข้อสังเกตอย่างนี้ครับ อย่างเวลาคุณไป เข้าไป discuss เรื่อง value investment ในเว็บ ในโซเชียลไหนก็แล้วแต่เนี่ย หรือว่าไปงาน value investment อะไรอย่างนี้นะฮะ คุณจะสังเกตว่าคุณจะไม่เห็นคน รุ่นหลังๆอ่ะ ก็คือรุ่นที่ตอนนี้อายุสักประมาณ ยี่สิบ something เนี่ย คุณจะไม่ค่อยเห็นอ่ะ คือน้อยมากนะฮะ แต่อันนี้ถ้าข้อสังเกตของผมผิดนี่บอกได้นะ แต่ผมสังเกตว่ามีน้อยมากนะฮะ เหมือนกับว่าคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาหลังจาก Gen Y ตอนต้นๆมาเนี่ยนะครับ เขาจะไม่ได้อินกับแนวนี้เท่าไหร่เนาะ เอ่อ ก็เลยจะมาวิเคราะห์เนาะว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ที่จริงแล้วอ่ะนอกจาก แนว value investment แล้วเนี่ย จริงๆแล้วการลงทุนในหุ้น in general เลยนะ คนรุ่นอายุ ยี่สิบ กว่าเนี่ย ก็สนใจน้อยลงด้วยนะฮะ คือยังมีอยู่แหละ ยังมีอยู่ประมาณนึงเลยนะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะจะเป็นแนวเทคนิคอลทั้งนั้นเลยนะฮะ จะมีคนรุ่นนี้จะมีจำนวนมากเลยนะ ที่เขาเริ่มต้นการลงทุนเนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาเริ่มต้นจากคริปโตไปเลยเนี่ยเยอะมากนะฮะ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าจะให้ผม ทำนายอนาคตเล่นๆน่ะ อันนี้มันดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวนะ คือทายว่าให้ทายว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ ผมคิดว่าอย่างแนว value investment น่ะสุดท้ายแล้วมันก็จะแข็งแรง แต่ว่ามันก็จะอยู่กับคนรุ่น Gen Y ตอนต้นขึ้นไปเนี่ย แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะตายไปกับคนรุ่นนี้แหละ เพราะว่าคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาต่อจากเราเนี่ย เขาไม่ได้อินกับแนวนี้แล้วนะฮะ ทีเนี้ยแล้วทำไมเขาถึงคิดแบบนั้น ทำไมเขาถึงไม่อินกับแนว value investment เลยนะฮะ ถ้าให้ผมอธิบายเนี่ยผมคิดว่านะครับมันเป็นเพราะว่า คนรุ่นอายุยี่สิบกว่าเนี่ยพอเขาเริ่มที่จะ รู้ความอ่ะอย่างสมมติเริ่มเป็นวัยรุ่นตอนปลายปุ๊บเนี่ยที่เริ่มรู้เรื่องเนี่ย เขาจะเห็นถึงความไม่แน่นอนในโลกเนี่ยต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่มันวุ่นวายเหลือเกินนะครับสภาพวิกฤตเศรษฐกิจหรือถ้าช่วงไหนไม่วิกฤตก็เป็นช่วงที่ตกสะเก็ดคือวิเศรษฐกิจแทบจะไม่ค่อยดีตลอดน่ะ แล้วไหนจะมาเจอเรื่องโควิดอะไรอีกที่ถูกขังอยู่ในบ้านเป็นปีๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คนที่เห็นโลกเป็นแบบนี้มาตลอดตั้งแต่เกิดน่ะ จะให้เขา จะให้เขาอินกับแนว value investment ได้ยังไงไง มันต่างกับคนรุ่นผมอะที่ตอนเด็กๆอะ โลกมันยังไม่ได้ unstable ขนาดนี้ เราจะเห็นความยั่งยืนเนาะเราจะเห็นแบบเฮ้ยการเก็บเล็กผสมน้อย เอ่อน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆธุรกิจเกิดขึ้นมาแล้วจะค่อยๆแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ไม่แปลกที่เราจะ รู้สึกว่าความคิดแบบ value investment มันก็เป็นสิ่งที่ make sense อะไรเงี้ย แล้วจริงๆแล้วมันมีสถิติที่ prove ให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะว่า อย่างอายุเฉลี่ยอายุขัยของตลาดบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นน่ะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองศูนย์ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาพบว่า เอ่อวงจรชีวิต ของบริษัทในตลาดหุ้นเนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆก็คือตั้งแต่บริษัทเข้าตลาดมาจนบริษัทเจ๊งไปเนี่ย ช่วงเวลาโดยเฉลี่ยของบริษัทมันสั้นลงเรื่อยๆนะฮะ นั่นยิ่งแสดงว่า ธุรกิจนะนับวันนะมันจะยิ่งมีความมั่นคงหรือมีความแน่นอนน้อยลงมันกลายเป็นว่า มันเป็นยุคที่มันจะมีการ disrupt อยู่ตลอดเวลาทำให้ ธุรกิจที่มันดีมันก็จะดีอยู่ได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะมีของใหม่ขึ้นมาแทนที่อยู่ตลอดเวลาทำให้ ความยั่งยืนอะไรพวกนี้มันเริ่มหาได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ถ้าจะยกตัวอย่างง่ายๆอ่ะอย่างวันก่อนอ่ะ ผมก็มานั่งนึกถึงว่าเอ้ยสมัยสักประมาณสี่ปี สามสี่ ปีที่แล้วเนี่ย power bank เป็นอะไรที่ขายดีมากเลยนะแบบทุกคนต้องมีอ่ะเพราะว่า ทุกคนใช้มือถือตลอดเวลาเนาะแล้วออกจากบ้านปุ๊บเนี่ย ใช้งานมือถือหนักด้วยอ่ะ แบตมันก็ไม่พออ่ะถ้าไม่มี power bank เนี่ยสุดท้ายแล้วมัน แบตมันไปหมดกลางทางเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่า ทุกวันนี้เราทำทุกอย่างผ่านมือถือไง เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี power bank เพราะฉะนั้นช่วงหนึ่ง power bank จะขายดีมากเลยนะครับ แต่พอมาช่วงนี้ซึ่งมันเป็นเวลาที่ผ่านมาไม่นานเลยอ่ะ อยู่ๆอ่ะ คนก็ไม่นิยมแบ็ค power bank แล้วอ่ะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันมี fast charger ขึ้นมาเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้แบตเตอรี่มันอยู่ได้นานขึ้นอ่ะ ผมออกจากบ้านทั้งวันแล้วกลับมาบ้านเนี่ย โดยที่แบตยังไม่หมดเนี่ย มันเป็นไปได้บ่อยเนาะ หรือถึงให้มันแบตหมดเนี่ย ผมไปชาร์จ fast charger อ่ะแป๊บเดียวเอง เต็มนะฮะ เพราะฉะนั้น power bank มันก็เลยหมดความจำเป็นไปเยอะมากสำหรับคนจำนวนมากเลยอะ แล้วถ้าเราเป็นเจ้าของโรงงานทำ power bank อ่ะ โอ้โห มันเคยดีมากๆเลยนะฮะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอ่ะ แต่แป๊บเดียวอยู่ๆเนี่ย มันก็ขายได้น้อยลงอ่ะ แล้วจะให้เจ้าของโรงงานหนีไปเลย มันก็ไม่ได้ เพราะว่ามีคนงานอยู่เงี้ย มันก็ต้องแบกกันไปเนาะ เอ่อ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าดูสิธุรกิจเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบเนี้ย เดี๋ยวมันดีๆอยู่แป๊บหนึ่งอ่ะ สักพักหนึ่งมันมีของใหม่มา ไอ้ของเก่ามันก็ใช้ มันก็ไม่มีใครสนใจแล้ว หรือว่าแบบสมัยเนี้ย เอ่อ ร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่อย่างเงี้ย เปิดปุ๊บโห คนมากันเยอะมากเลย แต่ว่าจริงๆทุกคนมาแค่ต้องการจะมาถ่ายรูปลง Instagram ซึ่ง ร้านหนึ่งถ่ายครั้งเดียวมันก็พอแล้วไง มันถ่ายซ้ำลง ไอ จี มันก็ไม่มีใครสนใจถูกไหม มันก็ต้องวิ่งไปหาร้านใหม่ เพราะฉะนั้น ร้านกาแฟสมัยนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเปิดมาปุ๊บขายดีอยู่แค่สามเดือนหกเดือน แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีคนเนาะ มันอยู่ตอนนี้ธุรกิจมันอยู่ใน environment แบบนี้ที่มันจะต้องแบบ เจอกับความเปลี่ยนแปลงมหาศาลตลอดเวลา มันก็เลยทำให้มันไม่ไม่ stable นะครับ เอ่อแล้วผมมองว่าในอนาคตไปข้างหน้าเนี่ย มันก็จะยิ่งมีแต่ความไม่แน่นอนในโลกมากขึ้นเรื่อยๆอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นความคิดแบบคนเจนใหม่ที่ขึ้นมาที่เขาไม่ได้มองหาความจีรังยั่งยืนอะไรอ่ะ แล้วก็พยายามที่จะบางทีอ่ะถ้าทำกำไรจาก boom and bust ของ cycle ได้ก็ยิ่งดีเนาะ มันเป็นความคิดที่ไม่ได้แย่เลยนะ มันเหมาะกับบริบทในโลกปัจจุบันด้วยซ้ำแต่ความคิดของคนรุ่นผมต่างหากล่ะ ที่เรายังมีภาพจำของวัยเด็กอยู่ที่เราเห็นความยั่งยืนของธุรกิจน่ะ แล้วเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งธุรกิจมันจะกลับมายั่งยืนใหม่อ่ะความคิดอย่างเงี้ยมันอาจจะอันตรายกับเรามากกว่าด้วยซ้ำเพราะเราอยู่ในโลกที่ มันกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างที่ไม่หวนกลับมาแล้วนะครับ ไม่รู้คลิปนี้นี่ทำออกไปนี่เดี๋ยวทัวร์จะลงผมหรือเปล่านะฮะ แต่นั่นแหละก็เป็นความคิดของผม จริงๆตอนนี้นะฮะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ